สวัสดีครับ อันนี้เรามาทดสอบนะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง E สองสี่ศูนย์ Reflash ECU เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำมัน อี แปดห้า นะครับคันนี้นะครับ ก่อนมาเป็นยังไงครับ อาการ
อืดมากครับ
อืดมากนะครับ และหลังทำเป็นไงครับ ความรู้สึก
เหมือนขี่รถ
อ่ะลองเหยียบไปดูครับ
เหมือนขี่รถสปอร์ตเลยครับ
เอาขี่รถสปอร์ตนะครับ แตกต่างกับเดิมเยอะใช่ไหมครับ
เยอะมากครับ
เยอะมากนะครับมันจะ
เยอะมาก
smooth กว่า
ใช่
ไม่รอรอบ
ไม่รอรอบใช่ครับ
อ่าต่อเนื่องอ่ะ kick down มาไวเลยนะครับ
ดาวแบบขึ้นเลย
อ่าของเดิมนี่โหยังกันเรือ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเพราะว่าคันนี้สาเหตุหลักๆ ก็คือว่ามีทำท่อมาด้วยนะครับ เพราะว่าทำท่อถ้าว่าผิดสูตรมันจะโล่งไปแล้วก็จะวิ่งไม่ออกนะครับ มันจะหน่วงมากๆเลยนะครับ ก็คันนี้ก็แก้ไขด้วยการ reflash นะครับ แล้วก็โอเวอร์ฮอลหัวฉีดแล้วก็ใช้ อี แปดห้า ได้สบายๆนะครับ อันนี้นี่ถือว่าผ่านไหมครับผม
ผ่านครับผ่าน
ผ่านผ่านนะครับใช้ได้เลยนะครับ
ได้
โอเคครับ ใครที่ใช้อยู่นะครับ ก็ลองดูครับว่าอัตราเร่งของคันนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ลูกค้าขี่เองนะครับ ไม่มีเตรียมนะครับอันนี้
ดีมากครับดีมาก